ทุกคนเราเจอทองที่วัดป่าชุมทองโอ้โห
ทองจริงๆนะเนี่ย
ทองแบบ
โห
ใช่เลย สุดยอด
ไหนดูวัดดูวัด ใครอยากมาใครมาเที่ยววัดนี้ได้ทองด้วยนะ
ใช่ วัดอยู่ที่อำเภอสุคิรินนะ
เดี๋ยวเราหากันต่อเลยว่ะ
อยู่จังหวัดนราธิวาสนะ เป็นดงของทองเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะหาต่อนะทุกคน
ตุ๊บ อืม ไหน โอ้เล็กกว่าผมหน่อยนึง
นี่
โอ้ของแท้ของจริงเลยเนี่ย
นี่ดูนี่ทองไหม
ทองครับทอง โอ้เปล่งขนาดนี้ หมันแล้วนี่หมันแล้ว
ไม่เกี่ยวไปไปไปอย่าอย่าอย่ามาหา
ไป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  นี่บอกนี่บอกนี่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 
ข้าพเจ้าประสัมประทานตรงนี้แล้ว
นี่นี่นี่
เดี๋ยวปักเขตไว้ก่อนดูก่อน
เมื่อกี้ช่างไม่เชื่อ
ไม่มันมันเห็นแววแบบนี้เลยนะ
ใช่ครับ
ไม่ไม่ต้อง
เมื่อกี้ช่างไม่เชื่อใช่หรือเปล่าอันที่สองเริ่มเชื่อแล้ว
ไปทำงาน ของตาลีนเอาช่างโทนไปไปทำงาน
สวัสดีครับ เอครับแมนแมนรีวิวจากช่อง Doublebear นะวันนี้เราจะมาทดสอบว่าทองจริงทองปลอมเป็นยังไงนะพอดีเราไปเที่ยวมาแล้วเราไปวัดมาเนี่ยแล้วเราเจอเธอทองนะเป็นทองแท้ๆนะครับเป็นทองที่อยู่ในภูเขาทองที่วัดชุมทองนะที่นราธิวาสนะเป็นแหล่งขุดทองและร่อนทองที่ถือว่าสำคัญของภาคใต้เลยนะแต่ตอนนี้เราจะมาทดสอบกันว่ามันจะเป็นยังไงครับก็คือเรามีความสงสัยว่าถ้าทองจริงทองปลอมเนี่ยเขาแยกกันยังไงนะครับแล้วก็ชาวบ้านที่นั่นเขาบอกว่าให้เอาทองที่เราเจอเนี่ยที่ผมเปิดให้ดูตอนต้นคลิปนะว่านี่คือทองที่เราเจอกันนะจะมีของผมเองและของพระอาจารย์ที่เจอนะแล้วก็ดองเราของผมเนี่ยจะเป็นก้อนที่ถือว่าใหญ่อยู่นะแล้วก็มาทดสอบดูว่าถ้าหย่อนมาในน้ำแล้วเนี่ยมันจะลงไปแบบปุ๋มคือลมหายไปแล้วแก้งนะเราฟังเสียงและฟังลักษณะกันว่าเป็นยังไงนะคือเป็นการทดสอบง่ายๆนะที่ชาวบ้านเขาบอกมาแต่ถ้าไปร้านทองเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเออมีเครื่องที่แบบทดสอบได้ในระหว่างที่ ไปขุดไปเดินหาเนี่ยก็มีแบบเม็ดสีที่เขาทำโบสถ์อยู่นะถือว่าเป็นโบสถ์ใหม่ที่ใครอยากจะไปบูชาหรือว่าไปทำบุญก็ได้นะแต่วันนี้เราจะมาทดสอบกันว่าของจริงของปลอมเนี่ยเราจะทดสอบของปลอมก่อนนะไม่รู้เป็นเม็ดสีอะไรแต่ว่าคือเราอยากให้มาทดสอบดูว่าเป็นแตกต่างกันยังไงนะคืออาจจะเป็นสีก็ได้หรือว่าเป็นทองจริงก็ได้แต่เรามาดูว่าคลิปเนี่ยเราจะไปขายกันว่าได้เท่าไหร่แล้วก็ถ้าจะรับซื้อไหมนะอันนี้จะเป็นทองน่าจะเป็นทองปลอมนะเดี๋ยวเราจะทดสอบทองปลอมก่อนนะ ว่าเป็นยังไง เนี่ยหลังจากที่เราได้เอาเนี่ยมันก็จะลอยอย่างนี้นะน่าจะเป็นสีนะที่โบสถ์เขา ทาแล้วก็มันลอกออกมาแต่ว่าจริงๆที่เป็นเม็ดทองเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู มันจะลงน้ำดังแก้งเลยนะ เห็นไหมมันจะลงปุ๊บหายไปเลยอ่านั่นคือของจริงนะ โอเค นี่ครับ ให้ดูเลยนี่คือของแท้ นี่จะเป็นเม็ดๆนี่ลงน้ำแล้วมันจะปุ้งหายไปเลยแล้วก็เป็นการทดสอบง่ายๆนะวันนี้เรามาสรุปกันเลยโอเคครับทุกคนสรุปกันว่าเนี่ยทองจริงๆนะที่เราไปเจอมาเป็นโชคดีของผมนะส่วนใครที่ไม่เคยรู้มาก่อนก็นี่เป็นความรู้ใหม่ที่คนได้เรียนรู้ก็มันจะเป็นเกล็ดแบบแวววาวนะเวลาเจอจะแวววาวแล้วก็เห็นได้ชัดว่ามันไม่เหมือนหินทั่วไป มันจะเป็นเกล็ดทองนะซึ่งมีก็มีคนเจอแล้วลักษณะเหมือนที่มันจะมีก้อนหนึ่งที่ของพระนะเกิดจะเห็นว่าเป็นก้อนเลยสีทองนี่เป็นประกายเลยนะเออก็มีคนเคยเจอก่อนหน้านี้แล้วแล้วเราก็ลองเดินไปหาแล้วมันก็เจอจริงๆนะปัจจุบันบริเวณนั้นก็มีการร่อนทองของชาวบ้านอยู่แล้วนะก็คือเป็น เชื่อได้ว่ามันเป็นทองจริงๆนะก็เดี๋ยวเราไปลองขายดูว่าได้เท่าไหร่นะก็เดี๋ยวเราติดตาม อี พี หน้าถ้าขายได้หรือไม่ขายได้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้อีกทีนะครับวันนี้แมนแมนรีวิวขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับเปิดทุกคนจะเจอทองเหมือนผมนะบ๊ายบาย